ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชม ในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะและไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีเมถุนได้แก่ Ten of Pentacles, Three of Wands, The Moon, Five of Wands, Ten of Swords, The Magician, The Empress, Eight of Pentacles, Six of Wands, The Emperor and Nine of Wands เอาละชาวราศีเมถุนคะ เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน เรื่องมีอยู่ว่า เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์ในวิดีโอคลิปนี้ จะบอกเล่าถึงปมประเด็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์จะบอกเล่าเรื่องราวของปมประเด็นปัญหา เรื่องมีอยู่ว่า ทุกวันนี้ราศีเมถุนบางคนไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอีกแล้ว ว่าคุณจะสามารถเก็บรักษารักครั้งนี้เอาไว้ได้ และไม่มีความเชื่อมั่นในตัวคนรักอีกแล้ว ว่าเขาจะยังรักคุณเหมือนเดิม สาเหตุอาจเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเกิดมีช่องว่าง เราไม่รักกันเหมือนเดิมแล้ว คนรักทำเป็นไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณไม่เคยมีความคิดสอดคล้องไปกับคุณ เหมือนคุยกันไม่รู้เรื่อง การกระทำของเขาบางอย่าง คุณคิดว่าเขาเข้าใจแบบผิดๆ แต่คุณก็ปล่อยให้เขาทำ ไม่ไปงัดข้อต่อต้าน ไม่ขัดแย้ง และไม่อยากจะชี้แนะเขา คนรักทำตัวเหมือนเป็นน้ำเต็มแก้ว บอกไม่ได้ สอนไม่ได้มิหนำซ้ำเขายังต้องการให้คุณยอมรับในการกระทำของเขา คุณรู้ดีว่าถ้าคุณไม่ลดลาวาศอกลงให้ จะส่งผลให้มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกัน ดังนั้นทุกวันนี้ราศีเมถุนจึงพยายามกดอารมณ์ข่มความรู้สึกเอาไว้ ไม่งัดข้อต่อต้านกับเขา คนรักมีพฤติกรรมแบบนี้ ชวนให้คุณเคลือบแคลงสงสัยเขาว่าเขาคงแอบไปมีกิ๊ก มีใครคนหนึ่งดึงใจเขาไปจากคุณ ไม่งั้นเขาคงไม่ทำตัวแบบนี้ แม้ว่าคุณจะสงสัยแทบตาย แต่ก็ไม่กล้าถามค่ะ เพราะคุณตระหนักว่าคืนคุณหยิบยกเอามาพูด เขาอาจจะไม่พอใจ แล้วก็หาว่าคุณคิดมาก จะกลายเป็นสาเหตุทะเลาะเบาะแว้งกัน หรืออีกกรณีหนึ่ง ราศีเมถุนบางคนก็คิดว่า มีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา สมมุติว่าเซนส์ของคุณถูกต้อง แล้วคุณจับได้ไปวีนเหวี่ยงใส่เขา ยิ่งจะผลักไสให้คนรักเห็นมือที่สามดีกว่าคุณ แล้วอาจจะส่งผลทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรง ในที่สุดคุณก็จะเสียเข้าไป เมื่อคุณตระหนักได้แบบนี้ คุณจึงไม่แหวกหญ้าให้งูตื่น ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ทำเป็นไม่ทันเขา ดังนั้นแม้ว่าทุกวันนี้ คนรักจะมีพฤติกรรม กวนประสาท ชอบมีเรื่องขัดแย้งกับคุณ ทำเป็นไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณอีกด้วย เมื่อคุณยังไม่ต้องการร้างลาเลิกรา ไม่อยากให้ความสัมพันธ์มีปัญหา คุณเลยเสแสร้งแกล้งทำว่าคุณยังโอเคในความสัมพันธ์นี้ ปล่อยให้เขาแสดงอิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชไป คุณจะนิ่งเงียบค่ะ เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ ส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า คนรักก็ช่างกระไร ชอบหาเรื่องขัดแย้งคุณอยู่เสมอ คิดขึ้นมาแล้วก็ชวนให้มีความรู้สึกน้อยใจมากใช่ไหมคะ ทุกวันนี้คุณพูดอะไรก็ผิดไปหมดทำอะไรขวางหูขวางตาเขาไปหมด ทั้งที่คุณมั่นใจว่าทั้งความคิดและการกระทำของคุณถูกต้อง ตัวเขานั่นแหละ มีความเชื่อแบบผิดๆ อีกทั้งเขายังทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว พูดไม่ได้ สอนไม่ได้ บอกไม่ได้ ราศีเมถุนบางคน เจ็บช้ำน้ำใจกับพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรัก ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็พูดอะไรไม่ได้เลยค่ะ เหมือนคุณต้องยอมรับชะตากรรมอย่างเดียว ความสัมพันธ์อยู่ในรูปแบบนี้ สอดคล้องกับวรรคทอง ในบทกลอนของสุนทรภู่จากวรรณคดีพระอภัยมณี กล่าวไว้ว่าเขาย่อมเปรียบเทียบความว่ายามรัก แต่น้ำผักต้มขมชมว่าหวาน ครั้นรักจืดจางห่างเหินไปเนิ่นนานแต่น้ำตาลว่าเปรี้ยวไม่เหลียวแล ราศีเมถุนบางคนก็คิดเช่นนี้นะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้ไม่หลงเหลือถึงความรู้สึกโรแมนติกอีกแล้ว คุณอยากจะถามคนรักเหลือเกินว่า ทุกวันนี้เรายังรักกันอยู่ไหม คุณยังมีค่ามีความหมายในชีวิตเขาไหม หรือว่าตอนนี้เขามองเห็นคุณเป็นก้างขวางคอความสุขของเขาเมื่อคุณตกอยู่ในสภาพความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า โอ้ยราศีเมถุนบางคน คุณปฏิบัติต่อคนรักราวกับว่าเหมือนคุณเป็นพ่อพระแม่พระให้กับคนรักค่ะ คุณคิดอยู่เสมอว่า สมมุติว่าถ้าทุกวันนี้คนรักมีมือที่สาม ซึ่งความสัมพันธ์ของพวกเขาน่าจะยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น คุณสามารถพยากรณ์ทำนายความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ว่า รออีกหน่อยนึงเถอะ อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวคนรักก็ลายออก มือที่สามก็จะเห็นพฤติกรรม dark side ด้านมืดแย่ๆของเขา แต่ไหนแต่ไรมาจนถึงวันนี้ คุณมั่นใจเหลือเกินว่าไม่มีใครทนเขาได้เท่ากับคุณ ไม่ว่าเขาจะทำผิดกี่ครั้งกี่หน คุณให้อภัยเขาเสมอ บางครั้งเขาทำให้คุณเดือดร้อนด้วยซ้ำไป แต่คุณก็อดเอาทนเอาค่ะ เพราะเห็นแก่สายใยความผูกพัน บางครั้งคุณย้อนถามตัวเองว่า ในเมื่อว่าคุณอยู่กับความรักแย่ๆ อยู่กับคนนิสัยแย่ๆแบบนี้ แล้วคุณจะทนไปเพื่ออะไร อยู่กับเขาไปทำไมคุณน่าจะไปจากเขาตั้งนานแล้ว ถ้าตอนนี้คนรักมีมือที่สาม ปล่อยให้เขาไปอยู่ด้วยกัน ถ้าเขาสามารถทนกันได้ คุณก็ยกเขาให้มือที่สามไปเลยก็แล้วกัน คุณจะได้ถือว่าหมดวิบากกรรมต่อกันเสียที เชื่อว่าราศีเมถุนหลายๆคนคิดแบบนี้ อยากจะตัดใจไปจากคนรักให้เด็ดขาด แต่ประเด็นปัญหาใหญ่ก็คือ คุณก็แพ้ใจตัวเอง ตัดเขาไม่ขาด ลืมเขาไม่ลง เหมือนเป็นเวรเป็นกรรมอย่างไรไม่รู้ พอคิดแบบนี้แล้ว คุณก็เสียใจเหลือเกินค่ะ สุดท้ายชาวราศีเมถุนค่ะ กรณีชาวราศีเมถุนที่ยังไม่ต้องการร้างลาเลิกรา ทุกวันนี้คุณหนักใจกับพฤติกรรมคนรักที่เขามักแสดงพฤติกรรมอำนาจบาดใหญ่กับคุณ โอ้โห ช่างปากดี อวดดีกับคุณเหลือเกินค่ะ ทั้งๆที่ความคิดของเขา คำพูดของเขาและการกระทำของเขา มีแต่เรื่องแย่ๆ เอาล่ะ ถ้าหากว่าชาวราศีเมถุนคนใด คุณตกผลึกในใจว่า ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ ลืมเขาไม่ลง ถึงคุณจะเจ็บช้ำน้ำใจแค่ไหนกับการกระทำของคนรัก คุณจะอดเอาทนเอาค่ะ ปล่อยให้เขาเป็นเทพบุตรเป็นนางฟ้าไป เชื่อมั่นในเรื่องผิดๆ มั่นใจไร้สติก็ช่างเขา คนรักทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้ว พูดอะไรไม่ได้ สอนอะไรไม่ได้ แนะนำอะไรไม่ได้ คุณก็อดเอาทนเอาก็แล้วกัน และกรณีถ้าคุณสงสัยว่าคนรักอาจปันใจไปมีมือที่สาม คุณก็จะไม่กระโตกกระตาก ไม่แหวกหญ้าให้งูตื่น ยอมทนแบบนี้ไปก่อน เอาล่ะ ถ้าคุณคิดแบบนี้ เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไป คุณจะได้ไม่มาเสียใจภายหลังนะ คุณผู้ชมคะ หากคุณสนใจผลงาน Tarottt Horo Channel อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีเมถุนว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีเมถุน เทพคิวปิดแนะนำว่าฮันนีมูน โอ้โห ชาวราศีเมถุนบางคนคงอยากจะท้วงติงว่า โอ้ยทุกวันนี้ไม่เห็นเขาสนใจคุณเลย แล้วเทพคิวปิดจะผลักไสให้คุณไปมีอารมณ์โรแมนติกกับเขาได้ยังไง ความหมายของไพ่ฮันนีมูนอาจหมายถึงว่า กรณีชาวราศีเมถุนที่ยังตัดใจไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าจะทนไปก่อน คุณต้องตระหนักถึงการตั้ง mindset ด้วยทัศนคติมุมมองเชิงบวก คุณถึงจะอยู่กับปัญหาได้ การที่คุณยังยึดมั่นถือมั่นในความรักความสัมพันธ์ คุณอาจมีความจำเป็นบางอย่างในการดำรงชีวิต ซึ่งต้องมีเขาอยู่เคียงข้าง ชีวิตคุณถึงจะดำเนินต่อไปได้ ยกเว้นราศีเมถุนบางคนที่ยอมรับความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้คุณตัดใจร้างลาเลิกราไปค่ะ เอาละชาวราศีเมถุน ไม่ว่าคุณจะเลือกไปบนเส้นทางไหน คุณจะมีอาจารย์พร้อมเข้าใจและให้กำลังใจอยู่เสมอนะคะ ราศีเมถุนคะ คลิปเดือนสิงหาคมนี้ล่าช้ามาก เนื่องจากอาจารย์มีภารกิจเร่งด่วน อาจารย์ไปช่วยเหลือชีวิตแมวน้อย ถูกทารุณกรรม จนขาหัก แล้วถูกทิ้งไว้ข้างถนน น่าสงสารมากน้องเพิ่งจะผ่าตัดค่ะ ดังนั้นอาจารย์จึงขอโทษชาวราศีเมถุนนะคะ ที่คลิปนี้ล่าช้า เอาละชาวราศีเมถุน แล้วเราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีเมถุนในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อาจารย์เป็นห่วงนะ